สวัสดีค่ะ พบกับเนเน่นักรีวิวตัวน้อยนะคะ วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของพ่อแม่หนูค่ะ เราก็เคย ไป ร้านเป็ดกันค่ะ มันจะมีแบบหงส์ด้วยนะคะ มันมีหงส์ด้วย หงส์มีระเบียงเตียงน้ำมีวิวสวย เราถ่ายรูปได้เลยนะคะ แต่ห้ามยืนนะคะ ต้องนั่งเฉยๆค่ะ แล้วเราจะพบกับ วิวบรรยากาศสวยงามแล้ววันนี้เราจะออกเดินทางไปร้านเป็ดค่ะ น้องเนเน่นะคะตื่นเต้นมากเลยไปร้านเป็ดวันแรก ยังไม่เคยไปตั้งนานแล้ว น้องเนเน่จะตื่นเต้นมากที่สุด แล้วพ่อแม่ก็จะตื่นเต้นด้วย การนี้ ร้านเป็ดมันจะไกลนิดหน่อยนะคะ แล้ว ใครอยากไปบ้างก็ยกมือได้ กดไลค์มาให้พี่ด้วยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.